อ่ะมาครับน้องๆครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็เรามาพบกับ map ของ Anime Last Stand ครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนน้องๆนะครับในการ เอ เอฟ เค นะครับ raid ใหม่ครับ raid ของ Asta Part สอง ครับ โดยนะครับใช้ สาม ตัวละครก็คือนะครับเบนิมารุครับโกโจ แล้วก็ไอดอลครับไปเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยครับน้องๆว่าด่านมันจะยากขนาดไหนครับสำหรับด่านนี้นะน้องๆครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับน้องๆ act ที่ หก นะครับ Nightmare ของเยอะแยะมีให้แจก <coughs> ใช่ไหมทุกคนของเยอะเลย โกงมากเลยเหรอ จูเลียสโกงอ่ะ อ่ะมาครับน้องๆทุกคนครับ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมานะครับอ่าสอนน้องๆ เอ เอฟ เค ครับ โดยใช้ สาม ตัวละครนะครับ ก็คือใช้ Idol ครับ แล้วก็โกโจ แล้วก็เบนิมารุครับ อันนี้จะเป็นการ เอ เอฟ เค raid นะครับนะครับ ACIENT Dungeon ครับนะครับ เป็นด่านใหม่เลยนะครับ ก็คือของอัปเดต Black Clover Part สอง ครับ Act ที่ หก นะครับ โดยนะครับการ เอ เอฟ เค นะครับ โดยนะครับน้องๆตั้งตามพี่เลยนะครับ หมายเลขหนึ่งครับ Idol ครับ นี่หมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็หมายเลขสอง สาม สี่ วางตรงนี้ครับ อ่าวางตรงนี้นะครับ หมายเลขห้าครับ วางตรงนี้ครับห้าครับ คืออัพตัวของ Idol หมายเลขหกเบนิมารุครับ หมายเลขหกเบนิมารุนะจำไว้นะครับ หมายเลขหกเลือกเบนิมารุหมายเลขเจ็ด แปด เก้าครับ วางตรงนี้ครับเบนิมารุต้องวางตรงนี้ หมายเลขสิบครับ เนี่ยสิบอัพตัวเบนิมารุสิบเอ็ดก็อัพตัวเบนิมารุครับ อัพซ้ำสองครั้ง หมายเลขสิบสองโกโจครับ นี่หมายเลขสิบสองแล้วก็หมายเลขสิบสามวางโกโจตรงนี้ครับ นี่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวางโกโจตรงนี้ครับสิบหกครับ อัพโกโจครับ แล้วก็สิบเจ็ด สิบแปดครับ เป็นปุ่ม retry นะ เดี๋ยวน้องๆจะเห็น อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับ เริ่มกันเลย อ่ะ ถ้าน้องๆทำตามนี้ เอ เอฟ เค ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ต้องบอกว่าตัวอย่าง อันนี้ผมไม่ได้ใช้ Red Eye นะครับ Red Eye ผมติดมาให้ดูเฉยๆนะ อันนี้ผมใช้เบนิมารุตัวเดียวครับ น้องๆดู เห็นปะเบนิมารุมันจะมีไฟสองลักษณะในการเผาก็คือเผาแบบไฟที่เป็น sunburn นะครับ แล้วก็เป็น black flame ในตัว ซึ่งจะเก่งมากนะครับ อ่า ตามนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราดูนะครับ step ของการที่จะ เอ เอฟ เค ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะ run ไปเรื่อยๆครับ run ไปเรื่อยๆปล่อยมันไปเรื่อยๆซึ่งน่าจะการันตีอยู่แล้วนะครับว่ามันชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเราลงโกโจแล้วนะครับเห็นเห็นโกโจไหมน้องๆเห็นโกโจไหมครับ ระยะหกสิบเจ็ดเนี่ยแทบจะทั้ง map อยู่แล้วนะครับแทบจะทั้ง map เลยนะตอนนี้เรามาดูที่เป็น enemy ได้ครับเห็นปะจำนวนของ monster ลดลงแล้วแสดงว่าตอนนี้เราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ อันเนี้ยเราใช้แค่สามตัวเท่านั้น ซึ่งแม่งโหดจริงๆ อ่าเห็นไหมฮะน้องๆตอนนี้คือเราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ปล่อยให้มันอัพตัวไปครับ โดยใครที่ไม่มีสามตัวนี้นะครับเบนิมารุอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเป็นตัวไฟผมแนะนำอีกตัวก็ อ่าคิดว่าน่าจะขอเป็นตัวไฮบริดนะใครมี Red Eye ไหมฮะ Red Eye ตัวที่ได้จาก Event Easter นะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับหรือ ตัวอื่นก็แนะนำเป็นยูโนฮานะนะครับยูโนฮานะก็น่าจะได้นะครับ แต่ผมบอกเลยจำเป็นว่าทุกคนจะต้องทำโกโจแหละเพราะว่าตัวโกจูโกโจเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถทำ boost ได้เก่งที่สุดละ นะครับ โกโจนี่คือตัว boost ที่โคตรเก่งเลย อ่าไปไปดูเรื่อยๆครับไปดูเรื่อยๆ ตอนนี้เวฟสิบเจ็ดแล้วนะครับน้องๆอย่าลืมว่าในระหว่างที่น้องๆพากันตั้ง เอ เอฟ เค เสร็จแล้วเนี่ยนะครับตั้งปุ่ม retry อะไรเสร็จแล้วนะครับน้องๆอย่าลืมเลยโดยเด็ดขาดก็คือ น้องๆอย่าลืมกด save ในสิ่งที่ตัวเองนะครับเซตปุ่มไว้ด้วยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะพลาดครับเราต้องมาตั้ง เอ เอฟ เค ใหม่ไงนะครับอ่า ประมาณนั้น เห็นปะ แค่นี้ครับสามตัวซึ่งทุกคนน่าจะมีแล้วทุกคนก็น่าจะนะครับน่าจะอ่ะโอเคเรียบร้อยเห็นปะ ก็เป็นการ นะครับ เอ เอฟ เค เสร็จเรียบร้อยโดยที่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะก็ถือว่าเป็นการ เอ เอฟ เค ที่ เฮ้ยถือว่าโอเคครับก็น้องๆนำไปใช้ได้ครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมในครั้งนี้อ่ะเห็นปะเราตั้ง retry เสร็จแล้วเห็นปะ ก็ประมาณนี้ครับก็ น้องๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมนะครับไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย